สวัสดีครับเช็คดวงยืนหนึ่งประจำเดือนตุลาคมกับผมคฑาชินบัญชรเดือนตุลาคมเดือนนี้มีดาวราหูยกย้ายในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมเข้าสู่ราศีมีนเพราะฉะนั้น เฮงยืนหนึ่งคือผู้ที่เกิดราศีเมษครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาในการขยับขยายการเริ่มต้นใหม่ๆดวงชะตาฟ้าเปิดครับมีผู้ใหญ่ส่งเสริมดี งานราชการทหารตำรวจโดดเด่นเป็นพิเศษกลางเดือนถึงปลายเดือนยังมีโชคจากเพศตรงข้ามด้วยครับ มีช่องทางการลงทุนใหม่ๆในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 22 ตุลาคมครับความรักในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ขยับขยายบ้านที่อยู่อาศัยรวมไปถึงใครที่โสดมีโอกาสเจอคู่จากการเดินทางและจากการติดต่อประสานงานครับผู้ชายขาวเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวสองสีนำโชคที่ดีมาให้ ราศีพฤษภในเดือนนี้ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องของอุบัติเหตุซ่อมรถซ่อมบ้านครับแต่มีโชคลาภลอยโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินในเรื่องของ ตัวเลขในเรื่องของออนไลน์ธุรกิจออนไลน์ธุรกิจการเงินบัญชีตัวเลขต่างๆเด่นเป็นพิเศษครับมีโชคจากผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่าและผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ ต้นเดือนถึงกลางเดือนชาวราศีพฤษภแม้จะมีเรื่องเสียเงินในเรื่องซ่อมบ้านซ่อมยานพาหนะแต่มีโชคดีในเรื่องของการงานผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนผู้บังคับบัญชาเห็นผลงานมีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่งความก้าวหน้ารออยู่ครับกลางเดือนถึงปลายเดือนตุลาต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอารมณ์ขึ้นลงแล้วก็คำพูดของคนรอบข้างระวังสุขภาพทางเดินอาหารเป็นพิเศษครับ ชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมมี sixth sense แรงเป็นพิเศษครับมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน และจะมีเกณฑ์ตัดสินใจอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานประจำครับจะเปลี่ยนงานจะเริ่มต้นงานใหม่จะขยับขยายงานเดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลยมีเกณฑ์สำเร็จครับการลงทุนช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนยังไม่ดีอย่างที่คิดหรือคาดหวังแต่กลางเดือนไปแล้วดวงชะตาฟ้าเปิดครับ การลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าและระมัดระวังสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกครับผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่าผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งและผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดนำโชคที่ดีมาให้ครับชาวราศีกรกฎเดือนตุลาคมเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการเงินครับช่วงนี้บริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีเงินเข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวาแม้จะไม่เหลือเก็บแต่มีสภาพคล่องและเงินไม่ขาดมือครับ ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเอกสารสัญญาเลื่อนล่าช้าหรือสิ่งที่รอคอยไว้อาจจะยังไม่ได้อย่างที่คิดหรือคาดหวังต้องตรวจดูให้รอบคอบกันความผิดพลาดชาวราศีกรกฎที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นคู่รวมไปถึงคนรักเก่าจะกลับเข้ามาครับ ส่วนใครที่มีคู่แล้วมีโอกาสมีบุตรมีโอกาสขยายครอบครัวครับต้องระมัดระวังสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาและเรื่องของสายตาด้วยครับชาวราศีสิงห์เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรักครับ อิทธิพลของดาวศุกร์ส่งพลังดีๆให้ชาวราศีสิงห์โรแมนติกเป็นพิเศษรวมไปถึงเสน่ห์แรงยืนเฉยๆเขาก็รักเขาก็ทักไลน์มาครับต้นเดือนถึงกลางเดือนมีโอกาสดีในเรื่องการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารครับกลางเดือนถึงปลายเดือนที่ยังโสดมีเกณฑ์ความรักเข้ามาช่วงนี้ต้องคบหาดูใจกันไปก่อนนะครับระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับบริวารอาจจะทำให้เสียทรัพย์ได้ต้องดูให้รอบคอบต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณนะครับกลางเดือนถึงปลายเดือนมีข่าวดีที่รอคอยมานานตั้งแต่เดือนที่ผ่านๆมาเดือนนี้มีเกณฑ์สุขสมหวังดังใจปองครับระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารระมัดระวังกล้ามเนื้อกระดูกข้อเท้ารวมไปถึงหัวเข่า ชาวราศีกันเดือนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของความรักครับรวมไปถึงในเรื่องของการงานเป็นคนที่จะทำอะไรแล้วจะทุ่มเทจนหมดหน้าตักเพราะฉะนั้นเดือนนี้ต้องระวังเรื่องของการโดนหลอกลวงหรือได้ไม่คุ้มเสียในเรื่องการลงทุนรวมไปถึงเรื่องของการงานเราอาจจะให้ใจแล้วจะไม่ได้กลับมาอย่างที่เราคาดหวังช่วงนี้คงต้องทำใจสบายๆรวมไปถึงการทำงานความรักนอกจากความทุ่มเทแล้วต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับกลางเดือนถึงปลายเดือนชะตาฟ้าเปิดช่วงนี้การลงทุนโดดเด่นแถมยังมีโชคลาภฟลุกๆจากการเดินทางจากยานพาหนะอีกด้วยนะครับ ในช่วงของกลางเดือนถึงปลายเดือนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวด้วยครับ ชาวราศีตุลเฮงยืนหนึ่งประจำเดือนนี้คู่กันกับชาวราศีเมษเลยปรบมือให้เขาหน่อยนะครับรออะไร ชาวราศีตุลโดดเด่นเป็นพิเศษจากดาวอาทิตย์ดาวอังคารรวมไปถึงดาวพุธครับงานด้านเสื้อผ้าความงามสินค้าแบรนด์เนมงานราชการทหารตำรวจรวมไปถึงงานธุรกิจบริการและงานบันเทิงโดดเด่นเป็นพิเศษตั้งแต่ต้นเดือนถึงปลายเดือนครับช่วงกลางเดือนต้องระมัดระวังเรื่องของยานพาหนะรวมไปถึงเรื่องของหายและอุบัติเหตุไว้บ้างนะครับ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนยังมีข่าวดีเกี่ยวกับเอกสารสัญญาคดีความต่างๆตกลงกันได้เรียบร้อยดีมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือส่งเสริมครับเรื่องของความรักชาวราศีตุล มีโอกาสดีที่จะพบเจอความรักจากเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมและมีผู้ใหญ่สนับสนุนครับระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจความดันรวมไปถึงปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ราศีพิจิกต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเดือนตุลาคมนี้เรื่องของทางเดินอาหารช่องท้อง เรื่องของความดันอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการซ่อมรถยานพาหนะต่างๆตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนต้องระวังเป็นพิเศษเดือนตุลาคมนี้กลางเดือนถึงปลายเดือนชาวราศีพิจิกมีข่าวดีจากเพศตรงข้ามทั้งในเรื่องการงานทั้งในเรื่องการลงทุนช่วงนี้มีโชคดีได้ลาภก้อนใหญ่รวมไปถึงการลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าครับงานประจำมีแรงกดดันแบบสุดๆครับช่วงกลางเดือนไปแล้วจะค่อยๆคลี่คลายลงจากผลงานและความสามารถของตัวเองครับ ราศีธนูเฮงยืนหนึ่งในเรื่องผู้ใหญ่ส่งเสริมโดยเฉพาะงานราชการเอกสารสัญญาคดีความงานที่เกี่ยวกับกฎหมาย มีเกณฑ์สำเร็จได้ครับ รวมไปถึงวิศวกรสถาปนิกนักคิดนักเขียนและงานด้านออนไลน์ช่วงนี้โดดเด่นเป็นพิเศษต้นเดือนถึงกลางเดือนมีข่าวดีมีเกณฑ์ขยับขยายงานใหม่ๆแต่การลงทุนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษตั้งแต่กลางเดือนถึงปลายเดือนนะครับรวมไปถึงยังต้องระมัดระวังสุขภาพของสัตว์เลี้ยงในบ้านด้วยต้องระวังเรื่องของของมีคมบาดแผลต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่มีข่าวดีและโดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของความรักใครที่ยังไม่มีคู่เปิดใจกว้างๆไว้มีความรักเข้ามาใครมีคู่แล้วมีการพูดคุยถึงเรื่องของอนาคตครับชาวราศีมังกรเดือนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องของสุขภาพร่างกายรวมไปถึงเอกสารสัญญาคดีความอาจจะผิดพลาดหรือเสียหายได้ทั้งจากความประมาทรวมไปถึงจากบริวารด้วยนะครับต้องตรวจดูให้รอบคอบเป็นพิเศษครับต้นเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนชาวราศีมังกรมีผู้ใหญ่ส่งเสริมมีโอกาสดีๆในการลงทุน เดินหน้าลุยได้เลยนะครับมีผลกำไรรออยู่ แต่งานประจำมีแรงกดดันแบบสุดๆครับคนรักเป็นกำลังใจให้ได้อย่างดีกลางเดือนถึงปลายเดือนตุลาชาวราศีมังกร ต้องระมัดระวังในเรื่องการลงทุนครับแต่การงานดวงชะตาฟ้าเปิดมีความก้าวหน้าผู้บังคับบัญชา เห็นความสามารถเรียกว่าสลับกันนะครับต้นเดือนกับปลายเดือนครับแต่ความรักยังสม่ำเสมออยู่ครับใครที่โสด โสดไปก่อนเพราะช่วงนี้ต้องลุยกับงานกับเงินแต่คนที่มีคู่ได้คนรักดีมาเป็นกำลังใจให้ครับระมัดระวังสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาและเรื่องของสายตาด้วยครับชาวราศีกุมเดือนตุลาคมนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุรวมไปถึงสุขภาพของคนในครอบครัวครับแต่มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ที่อยู่อาศัยได้เลื่อนตำแหน่งถือเป็นช่วงเวลาดวงชะตาฟ้าเปิดชาวราศีมีนต้อนรับพระราหูต้องระมัดระวังและมีสติโดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจหรือเรื่องของความรักอย่าเพิ่งทุ่มเทใจนะครับ เรื่องที่สองเด่นในเรื่องของโชคลาภและการเงินอะไรที่คิดว่าเราจะพลาดอะไรที่คิดว่าเราจะไม่ได้เดือนนี้กลับกลายเป็นชะตาฟ้าเปิดเปิดโอกาสให้เราสำเร็จต้นเดือนถึงกลางเดือน งานโดดเด่นเป็นพิเศษ กลางเดือนถึงปลายเดือนงานประจำมีผู้ใหญ่ส่งเสริมแต่การลงทุนต้องระมัดระวังมีแรงกดดันสุดๆรวมไปถึงต้องระวังเรื่องของคู่ค้าและบริวารด้วยนะครับอย่าให้ผิดพลาดเสียหายเดือนหน้าเรากลับมาพบกันใหม่กับดวงประจำเดือนและ The People Show วันนี้สวัสดีครับ